ผู้อำนวยการครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับ ครับท่าน ผู้อำนวยการครับช่วงนี้นะครับช่วงเทศกาลวันปีใหม่ นะครับการให้ของขวัญ การมอบของขวัญ ในวันปีใหม่เนี่ยนะครับ ในส่วนของข้าราชการเอง ในส่วนของ นักการเมืองท้องถิ่นเองนะครับ เมื่อวานเนี่ยมีข่าวที่น่าสนใจนะครับอยู่สองเรื่องนะครับ ก็ล้วนแต่เกี่ยวกับเรื่องของขวัญนะครับ การมอบให้นะครับไม่ว่าจะเป็นสสสงขลาสสณัชนนท์ศรีก่อเกื้อนะครับนี่ปปช.นะครับก็มีมตินะครับฟัน วินัย จริยธรรมร้ายแรงแล้วก็ ส่งฟ้องอาญาต่อนะครับแล้วก็อีกสองสสสงขลาอดีตสสสงขลาก็โดนปปช.ชี้นะครับคดี เสียบ บัตรแทนกันในสภานะครับ เรื่องของขวัญ ในช่วง ปีใหม่ นะครับที่สงขลามีการฟ้องร้องกันมาบ้างหรือไม่มีการร้องเรียนกันมาบ้างหรือไม่หรือว่า มีอะไรที่อยากจะเตือนบ้างเพราะว่ายังเหลือเวลาอีกหลายวันสำหรับข้าราชการหรือว่านักการเมืองต่างๆครับท่านผู้อำนวยการครับ
ครับขอบคุณครับคุณวิสารครับคือประเด็นวันนี้นะครับที่ จะมีการพูดคุยนี่ผมมองว่าเป็นประเด็นที่น่าสนใจนะครับที่ทางพี่วิชาญได้เลือกที่จะนำเสนอนะครับเพราะว่า มันเกี่ยวกับช่วงเทศกาลพอดีนะครับแล้วก็ที่สำคัญมันก็อาจจะเกี่ยวกับในส่วนตัวเจ้าหน้าที่ของรัฐเองในเรื่องของการ รับทรัพย์สินหรือประโยชน์ตอบแทนอื่นใดนะครับเนื่องจากว่าจริงๆแล้วในการรับทรัพย์สินเนี่ยถ้าเรามองทั่วไปมันก็ไม่ได้มีอะไรนะครับแต่จริงๆแล้วมันมีกฎหมายกำหนดอยู่ในเรื่องของการควบคุมกติกาต่างๆของเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับเพราะว่าหลักของมันเป็นแบบนี้นะครับในเรื่องของการรับทรัพย์สินหรือประโยชน์ตอบแทนอื่นใดเนี่ยคือโดยเจตนารมณ์กฎหมายเนี่ยไม่ต้องการให้เจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่ในเรื่องของการให้บริการประชาชนเนี่ย มีผลประโยชน์ทับซ้อนนะครับหรือว่าแสวงหาผลประโยชน์จากการปฏิบัติหน้าที่นะครับก็เลยได้เขียนกรอบกฎหมายกำหนดไว้นะครับโดยเฉพาะในส่วนของ กฎหมายของปปช.เองนะครับในมาตรา128นะครับซึ่งเดิมทีมันคือมาตรา103นะครับเมื่อมีการปรับแก้กฎหมายใหม่ก็จะเป็นมาตรา128นะครับที่ เขียนในเรื่องของการที่เจ้าหน้าที่ของรัฐจะรับทรัพย์สินหรือประโยชน์ตอบแทนอื่นใดเนี่ยต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่คณะกรรมการปปช.กำหนดนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราก็ได้มีประกาศหลักเกณฑ์เนี่ย เขาล็อกไว้ที่รับได้ไม่เกิน 3,000 บาทนะครับในเรื่องของการรับทรัพย์สินหรือประโยชน์ตอบแทนอื่นใดเนี่ยในเรื่องของการให้ตาม ธรรมจรรยาต่างๆเช่นนั้นในวันเกิดวันปีใหม่อะไรต่างๆเหล่านี้ที่เขามีการอวยพรส่งความสุขต่อกันตรงนี้นะครับซึ่งมันก็อาจจะเป็นประเด็นได้นะครับซึ่งตรงนี้ที่ทางพี่วิชาญได้นำเสนอว่าในพื้นที่สงขลาเรามีปัญหาในเรื่องเหล่านี้บ้างหรือเปล่านะครับซึ่ง ผมมองว่าเรื่องเหล่านี้ในเรื่อง ของการที่จะเข้ามาสู่ในกระบวนการของปปชเนี่ยอาจจะน้อยนะครับอาจจะไม่ได้เยอะนะครับเพราะว่า ผมเข้าใจว่าหลายๆส่วนนะครับหลายๆส่วนไม่ว่าก็ต้องประชาชนเองอาจจะยังไม่ได้ทราบนะครับว่าจะมี กฎหมายตัวนี้กำหนดไว้อยู่ด้วยนะครับซึ่งใหญ่จริงแล้วนะครับคนที่เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐเองเนี่ยท่านต้องรู้นะครับซึ่งการที่ว่าจะมีประชาชนหรือว่าผู้ประกอบการต่างๆผู้รับเหมาหรือว่าเฒ่าแก่ต่างๆเนี่ยจะมาให้ของขวัญของรางวัลหรือว่าของที่มาอวยพรวันปีใหม่วันเกิดต่างๆเนี่ยคือถ้าเราเป็นเจ้าพนักงานของรัฐเนี่ยเราก็คือรับได้ไม่เกิน 3,000 บาทในเรื่องของให้ตามธรรมจรรยาหรือฐานานุรูปต่างๆเหล่านี้นะครับซึ่งถ้ารับไว้เกินเหล่านั้นเนี่ยมันก็จะผิดตามกฎหมายปปชทันทีซึ่งความผิดนี้ซึ่งดูเผินๆก็มันก็มีอะไรแต่จริงแล้วมันคือความผิดตามกฎหมายอาญาด้วยเหมือนกันนะครับก็คือในเรื่องของการมีโทษทางอาญาเหมือนอย่างที่ยกตัวอย่างในเคสของสสท่านนั้นนะครับที่โดนปปช ทั้งชี้มูลความผิดทางอาญาและก็โดนในเรื่องของ มาตรฐานทางคุณธรรมจริยธรรมด้วยที่ต้องในเรื่องของการถอดถอนด้วย2อย่างเลยอันนั้นก็เป็นตามมติที่คณะกรรมการปปชชุดใหญ่นะครับที่ดำเนินการในส่วนตรงนั้นครับผม
ครับผม กรณีของของขวัญ หรือว่าของฝากสำหรับข้าราชการหรือว่านักการเมืองเนี่ย มอบให้ ลูกเมีย ก็ไม่ได้ใช่ไหมครับท่านผอ.ครับสมมุติว่าผม อยากจะให้ข้าราชการเนี่ยแต่ผมเอาไปให้ลูกเอาไปให้เมียเอาไปให้คนใกล้ชิดแบบนี้ ได้ไหมครับ
คือในหลักการนะคือจริงๆมันคือตัวเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับแต่เพียงแต่ว่าในความเป็นจริงถ้าเราเจตนาเพื่อตัวเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยมันก็ไม่สามารถกระทำได้อยู่แล้วนะครับไม่สามารถที่จะไปกระทำได้ในส่วนของตรงในส่วนตรงนั้นนะครับแต่ว่าในเรื่องของการมีส่วนได้เสียเนี่ยมันครอบคลุมถึงในส่วนของตัว คู่สมรสด้วยนะครับแล้วก็บุตรที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะด้วยครับ
ครับ สมมุติท่านผอ.ครับสมมุติว่าผม วิชาญเนี่ยเป็นนักการเมืองหรือว่าเป็นข้าราชการนะครับแล้วผม จะ จัดงานวันเกิดนะครับแล้วก็มี คนที่รู้จักผมทั่วจังหวัดสงขลา จะ นำของ คนเกาะใหญ่อาจจะเอากุ้งมาให้สัก10,000 บาท คนคลองหอยโข่งอาจจะเอาวัวราคา 4-5 หมื่นมาให้สักตัวหนึ่งนะครับคนเกาะยออาจจะเอาปลากระพง มูลค่าสัก 2-3 หมื่นมาให้เพื่อ จัดงานเลี้ยงวันเกิดของผมซึ่งผมเป็นนักการเมืองหรือว่าผมเป็นข้าราชการเนี่ยถ้าผมรับไว้เนี่ยกรณีแบบนี้ ถ้ามีคนร้องเรียนหรือไม่มีคนร้องเรียนแต่ปปช.รู้เนี่ย รู้ข้อมูลเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นไหมครับ
คือที่จริงในส่วนตรงนี้ก็ต้องดูสองบริบทนะครับอันแรกนะครับเราดูที่ในส่วนของตัวผู้รับนะครับสองเราดูในส่วนของตัวทรัพย์สินที่ให้เหมือนทางที่วิชาญยกตัวอย่างใช่ไหมครับในส่วนของตัวผู้รับเราดูก่อนนะครับว่าเรากำกับดูแลเฉพาะในส่วนของเจ้าพนักงานของรัฐซึ่งในส่วนของนักการเมืองหรือว่าผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองหรือว่าข้าราชการระดับสูงไอ้กลุ่มพวกนี้ ก็ถือว่าเป็นกลุ่มที่อยู่ในนิยามที่กฎหมายกำหนดที่ไม่สามารถดำเนินการได้อยู่แล้วนะครับในประเด็นแรกใช่ไหมครับ ในประเด็นที่สองต่อมาต้องดูว่าในส่วนของตัวมูลค่าทรัพย์สินนะครับส่วนที่พี่วิชาญยกตัวอย่างเช่นอะไรกุ้ง 10,000 บาทตรงนี้เราไปให้กับในส่วนของ อะไรผู้แทนหรือว่าในส่วนของนักการเมืองหรือว่าข้าราชการระดับสูงเหล่านี้ซึ่งมันก็ไม่สามารถกระทำได้นะครับเพราะว่าตัวเจ้าหน้าที่ของรัฐเองเนี่ยอย่างที่บอกนะครับว่าการที่เขาจะรับทรัพย์สินหรือประโยชน์ตอบแทนอื่นใดได้เนี่ยต้องมีกฎหมายหรือกฎระเบียบ เขียนกำหนดไว้ให้เขาต้องทำได้นะครับเช่นเขารับค่าตอบแทนการเป็นสสหรือเขารับเงินเดือนจากการเป็นข้าราชการหรือว่าเขารับ ค่าตอบแทนจากการเดินทางไปราชการหรือเบี้ยเลี้ยงต่างๆนั้นก็ทำได้แต่ถ้าเกิดกฎหมายไม่ได้กำหนดไว้แบบนี้ก็ไม่สามารถกระทำได้นะครับเนื่องจากว่ามันถูกกำหนดไว้ในบริบทของกฎหมายปปชเหมือนที่ผมยกตัวอย่างนะครับถามว่าแล้วเรื่องดังกล่าวเหล่านี้เราจะทำอย่างไรได้บ้างนะครับในส่วนของประชาชนนะครับในส่วนของบุคคลทั่วไปถ้าเราพบเห็นในส่วนตรงนี้เราก็สามารถแจ้งเบาะแสหรือว่าให้ข้อมูลมาที่ปปชได้เพื่อปปชจะได้ดำเนินการในเรื่องของกระบวนการ ตรวจสอบหรือว่าไต่สวนต่อไปในส่วนตรงนี้นะครับในเรื่องของการที่เราเห็นว่าการที่เขาเป็นนักการเมืองหรือว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐดำเนินการในต่างๆเนี่ยมันผิดกฎหมายเนื่องจากว่าเจตนารมณ์ของกฎหมายเราอย่างที่บอกแล้วนะครับเราไม่ต้องการให้เจ้าหน้าที่ของรัฐ ไปยุ่งเกี่ยวกับในเรื่องของผลประโยชน์เลยนะครับผมยกตัวอย่างเช่นวันนี้เราเป็นอะไรดีเราเป็นข้าราชการใช่ไหมครับเราเป็นข้าราชการ เรามีหน้าที่ในการอนุมัติอนุญาตนะครับวันนี้เจ้าสัวเอาโบนัสหรือว่าเอาเงินต่างๆหรือว่าทรัพย์สินอื่นมาให้เราเป็นการล่วงหน้านะครับวันต่อมาเจ้าสัวมาขออนุญาตอะไรดีขออนุญาตโรงงานก็ได้นะครับซึ่งพอเราเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ เขาเคยให้ของเราเราก็จะเกิดความอึดอัดเราจะเกิดความลำเอียงทันทีเราอาจจะอนุญาตให้เขาไปโดยที่ไม่ชอบโดยกฎหมายก็ได้ในส่วนของนักการเมืองก็เช่นเดียวกันนะครับในเรื่องของต่างๆเหล่านี้เขาเจตนารมณ์ต้องการที่จะให้คนเป็นนักการเมืองเนี่ยไม่ต้องแสวงหาผลประโยชน์เข้ามาเพื่อทำหน้าที่ในเรื่องของการบริหารบ้านเมืองหรือว่าในเรื่องของการดูแล ความเป็นอยู่ของประชาชนนะครับตรงนี้ก็เช่นเดียวกันในเบื้องต้นในมุมมองผมมองว่ามันก็จะมีความผิดนะครับถามว่าในส่วนของปปช.ถ้าปปช.รู้เองเราทำอะไรได้บ้างนะครับปปช.ก็สามารถยกเหตุอันควรสงสัยได้นะครับในเรื่องของการที่ดำเนินการตรวจสอบหรือว่าไต่สวน นักการเมืองหรือว่าในส่วนของข้าราชการท่านนั้นได้นะครับเพียงแต่ว่า ในการดำเนินการต่างๆเหล่านี้เราจำเป็นต้องอาศัยพยานหลักฐานก็เลยอยากจะมองว่า ถ้าพ่อแม่พี่น้องในพื้นที่เห็นว่าในเรื่องของการทำหน้าที่ต่างๆของบุคคลที่เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐนักการเมืองกระทำการไม่ถูกหรือไม่ชอบด้วยกฎหมายในเรื่องของการรับทรัพย์สินหรือประโยชน์ตอบแทนอื่นใดนะครับอยากให้ส่งข้อมูลนะครับหรือว่าพยานหลักฐานมาที่ปปช.นะครับเราจะได้ดำเนินการในเรื่องของการตรวจสอบหรือว่าในการไต่สวนได้อย่างทันท่วงทีต่อไปนะครับเพราะว่าในเรื่องต่างๆเหล่านี้มันจำเป็นต้องอาศัยพยานหลักฐานในเชิงประจักษ์ส่วนหนึ่งนะครับซึ่งอย่างเนี้ยบางทีถ้าเราไม่มีพยานหลักฐานที่ อะไรหนาแน่นเพียงพอมันอาจจะเสียหายไปทางอื่นได้ครับผมครับ
ครับผม อีกเรื่องหนึ่งที่อยู่ในความสนใจของพี่น้องประชาชนเมื่อวานเนี่ยข่าวทุกสำนักนะครับของประเทศไทยนำเสนอกรณีปปช.ฟันจริยธรรมร้ายแรงสสณัชนนท์ศรีก่อเกื้อนะครับสสสงขลาพรรคภูมิใจไทยนะครับพร้อมเอาผิดอาญานะครับรับค่ารักษาพยาบาลกว่าล้านนะครับแลกแต่งตั้งผู้เชี่ยวชาญแล้วก็ นำไปเบิก ค่ารักษาพยาบาลต่อนะครับที่สำนักงานเลขาธิการรัฐสภาเนี่ยเรื่องนี้กระบวนการ มันอยู่อย่างไรครับ ท่านผู้อำนวยการอธิบายให้พี่น้องประชาชนเข้าใจว่าปปช.ได้รับการร้องเรียนเรื่องนี้หรือว่าปปช.ได้ข้อมูลเรื่องนี้กระบวนการมันอยู่อย่างไรแล้วก็ ทางอาญาเมื่อปปช.ฟันร้ายแรงแล้วเนี่ย ฟันผิดจริยธรรมแล้วเนี่ยนะครับมันจะเป็นอย่างไรแล้วก็เมื่อไปอาญามันจะเป็นอย่างไรจะใช้เวลานานไหมเมื่อปปช.ฟันจริยธรรมแล้วเนี่ยจะหลุดจากสสหรือไม่หรือว่าจะหลุดเมื่อ ถึงศาลรับฟ้องหรือว่าอย่างไรช่วยอธิบายให้พี่น้องประชาชนเข้าใจหน่อยครับท่านผอ.ครับ
ครับได้ครับก็คือในประเด็นนี้ก็คือน่าจะเข้าใจว่าเป็นเรื่องในส่วนที่ปปช.ได้ดำเนินการแล้วเสร็จนะครับในส่วนของชั้นปปช.เองนะครับการที่ปปช.จะแถลงข่าวออกมานี่แสดงว่าในกระบวนการการไต่สวนเนี่ยต้องแล้วเสร็จนะครับซึ่งตรงนี้ในส่วนของ ชั้นปปช.เองก็เข้าใจว่าน่าจะจบแล้วนะครับหลังจากนั้นก็เข้าสู่กระบวนการทางยุติธรรมอีกส่วนหนึ่งก็คือในส่วนของขั้นไปสู่ศาลใช่ไหมครับในส่วนของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองหรือว่าสสดังกล่าวเนี่ยมันเข้าสู่ศาลอันนี้มันแยกกันเป็นสองส่วนนะครับในส่วนของความผิดทางอาญานะครับที่ปปช.ได้ชี้มูลความผิดทางอาญาในส่วนของมาตรา128เหมือนที่เราพูดถึงกันเมื่อกี้ในเรื่องของการรับทรัพย์สิน หรือประโยชน์ตอบแทนอื่นใดตรงนี้แสดงให้เห็นว่าตรงนี้เขาแสดงว่าคงมีพยานหลักฐานหนาแน่นแล้วนะครับว่าท่านสสท่านนี้ได้รับในส่วนของสิ่งที่มันเกิน 3,000 บาท แล้วก็มันสิ่งที่รับไม่ได้นะครับในเรื่องของค่ารักษาพยาบาลนะครับแล้วก็มีในเรื่องของการต่างตอบแทนในเรื่องของการแต่งตั้งอีกตรงนี้มันเปิดภาพชัดนะครับอย่างที่บอกครับในส่วนอาญาก็ส่งศาลอาญาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเพื่อพิจารณานะครับในเรื่องของพิจารณาวินิจฉัยหรือว่าตัดสินอีกทีหนึ่งซึ่งในส่วนของชั้นปปชถือว่าจบนะครับถือว่าจบแล้วก็เขาก็ยังมีสิทธิ์ที่จะไปต่อสู้ต่อในส่วนของชั้นศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองได้อีกส่วนหนึ่งครับซึ่งตรงนี้เราสู้กันไปนะครับซึ่งถ้าศาลมองว่ามีความผิดก็จะถูกลงโทษในส่วนของความผิดทางอาญากันว่าไปนะครับในเรื่องของความผิดทางอาญาต่อมานะครับในส่วนของมาตรฐานทางจริยธรรมนะครับที่ปปชได้ชี้ไปในส่วนหนึ่งด้วยนะครับอันนั้นมันแยกออกเป็นสองขานะครับในส่วนของขาในเรื่องของ มาตรฐานทางจริยธรรมในเรื่องของความร้ายแรงตรงนี้มันเป็นเรื่องของการเป็นมูลเหตุในเรื่องของการที่เราจะถอดถอนสสท่านนั้นออกจากตำแหน่งนะครับที่เห็นว่ามันไม่เหมาะสมแล้วในการที่คุณเป็นถึง อะไรผู้แทนของประชาชนนะครับแต่กลับไปมี ประพฤติปฏิบัติเช่นนั้นในเรื่องของการรับผลประโยชน์อื่นนะครับก็เข้าข่ายในเรื่องของความผิดทางไอ้มาตรฐานทางคุณธรรมจริยธรรมด้วยนะครับซึ่งตรงนี้ก็เช่นเดียวกันครับ ก็ต้องส่งให้ศาลฎีกานะครับอันนี้ศาลฎีกาใหญ่นะครับอันนู้นศาลฎีกาแผนกคดีอาญานะครับเป็นเฉพาะแผนกอันนี้เป็นศาลฎีกาในที่ประชุมใหญ่ซึ่งเขาจะมีวิธีการในการพิจารณาเองนะครับว่าเขาจะมีความผิดทางมาตรฐานทางจริยธรรมหรือไม่นะครับถ้าศาลวินิจฉัยว่ามีความผิดก็เขาก็จะหลุดออกจากตำแหน่งเลยครับและก็จะไม่สามารถก็อะไรเล่นการเมืองได้ตลอดไปเหมือนที่เราเคยเห็นในเคสของสสท่านอื่นๆที่ผ่านมานะครับบางท่านที่เป็นไอ้สสท่านผู้หญิงอะไรพวกที่ก่อนหน้านี้ครับประมาณนั้นนะครับซึ่งอันนี้มันจะเดินออกไปเป็นคู่ขนานกันไปเลยนะครับในส่วนตรงนี้นะครับซึ่งก็ต้องรอในส่วนของทางศาลนะครับว่าจะพิจารณาแล้วเสร็จเมื่อไหร่นะครับตรงนี้ก็อาจจะเป็นดุลพินิจของศาลครับ
ครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับเมื่อวานด้วยนะครับปปช.ชี้มูลนะครับอดีตสสชัยวุฒิผ่องแผ้วสสพีรพลราภาโรจน์กิจนะครับเสียบบัตรแทนกันนะครับกรณีเสียบบัตรแทนกันเนี่ยนะครับมันก็เหมือนกับมี คดีตัวอย่างมีฎีกาอยู่แล้วนะครับของสามสส ที่จังหวัดพัทลุงเนี่ยกรณีอย่างนั้นเนี่ยกรณีของสองสสล่าสุดเนี่ยจะเป็นไป แนวทางเดียวกันไหมครับท่านผอ.ครับ
มันต้องเป็นมาตรฐานเดียวกันครับต้องเป็นไปในแนวทางเดียวกันเพราะว่ามันมีเคสมีกรณีอยู่แล้วซึ่งพอเข้าสู่กระบวนการศาลผมมองว่าศาลก็น่าจะมีแนวความวินิจฉัยอยู่แล้วมันก็จำเป็นต้องเป็นไปแนววางไปตามแนวทางดังกล่าวนะครับเว้นแต่ว่าเรามีข้อเท็จจริงหรือว่าในส่วนของบางอย่างที่ไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่าในกรอบบริบทนะครับเท่าที่ผมดูมันก็น่าจะต้องออกไปในแนวทางเดียวกันครับ
ครับผมวันนี้ขอบคุณท่านผอ.สำนักงานปปช.จังหวัดสงขลานะครับผอ.รามวัสุธนพินโยนะครับที่เข้ามาร่วมพูดคุยแล้วก็ให้ข้อมูลให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนปปช.รับข้อมูลรับเรื่องร้องเรียนจากพี่น้องประชาชนคนสงขลานะครับร้องเรียนได้ที่ปปช.สงขลาในทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นสื่อโซเชียลไม่ว่าจะเป็นจดหมายไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์ให้ข้อมูลกับปปช.ได้นะครับเพื่อลดการทุจริตลดการคอร์รัปชันในจังหวัดสงขลานะครับขอบคุณท่านผอ.มากๆครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังและท่านพิธีกรครับ